คนทูบีต้องอดทนสิบร้อยชนต้องไม่ตายครับผมบอลพัฒพลากรแก้วทองครับทําทูบีอะครับใครบอกไม่เหนื่อยไม่จริงครับแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขครับ มมครับเรียนจบทางด้านบริหารธุรกิจสาขาสารสนเทศครับแต่ว่าที่เรียน,นเป็นขแขนงเกี่ยวกับพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่เขียนเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับงานก็ยุ่งครับก็จะติดต่อกับยูเซอร์เป็นหลักครับยูเซอร์ในองค์กรก็จะมีปัญหาปะปายอะไรเงี้ยครับเราต้องทํางานให้ทันเอ,อ่อ SLA ที่บริษัทเขาวางไว้อะไรเงี้ยครับ ชื่อว่เด็กเหรอครับผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับแล้วก็เกเรเอาเขาพูดอย่างงี้แต่ว่าการเรียนก็ไม่ได้แย่ครับอยู่ระดับกลางๆก็เป็นเด็กติดเล่นเกเรชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับคือเริ่มเกเรตอนตั้งแต่เริ่มม .1 ครับแบบเหวๆเลยแกงตัวจี๊ดของห้องอะไรอย่างเงี้ยครับชอบโดดเรียนไม่ค่อยเข้าเรียน ร <im> เริ่มต้นการเข้าทูบีครับตอนแรกก็รู้จักจากตอนเรียนมัธยมแล้วช่วงมัธยมปีที่3ามครับก็เรียน <im> เรียนโดดๆเล่นเโดดๆอะไร่งเงี้ยครับวันหนึ่งไปพบกับครูเบมครับอาจาร,รย์ฉลบกลัยครับเขาก็มาเชิญชวยกําลังหาเด็กฟอร์มทีมเขาเพิ <Claudia> <im> ่งเริ่มทำท o b ีเลยตอนนั้นเขาก็เลยอยากให้เราไปนําเสนอ ในช่วงแรกๆอะครับช่วงที่นําเสนอผลงานครั้งแรกอะครับก็ทําได้แต่ก็ยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นเร่งเงี้ยครับจนวันหนึ่งที่แบบว่าครั้งที่2บอกป้าครับบอกป้าหม่อมครับหม่อมหลวงยุพดีว่าอยากให้แยกมีแบบของอาชีวะอย่างเดียวอะไร่งเงี้ยครับปีต่อไปมันก็เลยแยกมีเซกชันของชมรมของอาชีวะศึกษาขึ้นมาแล้วก็พอเป็นปีต่อไปที่ผมไปประกวดผมก็ได้รับรางวัล จากปกติที่ผมไม่เคยแบบได้รางวัลอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่เคยทํากิจกรรมและได้อะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยครับทูบีนี่แหละครับทำให้ผมมีรางวัลอะไรสักอย่างในชีวิตมันก็เลยรู้สึกว่ารักโครงการนี้ไปโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยครับคือตอนที่ผมใกล้จะจบปวสสอง มันก็จะมีกิจกรรมนี่แหละครับทูบีนัมเบอร์วันแคมป์ครับเขาก็เลยส่งให้ผมมาเข้าร่วมกิจกรรมท o บีนัมเบอร์วันแคมป์ในแคมป์ที่5ครับผมก็ได้มาเข้าแคมป์แล้วมันก็รู้สึกว่าแคมป์นี้มันมีอะไรที่แบบที่เราชอบที่เราอยากทําที่เด็กพังงาคนนึงไม่เคยได้ทํามีการเรียนร้องเรียนเต้นที่สําคัญคือเอาเด็กจาก77จังหวัดมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันก็เป็นเด็กกิจกรรมหมดอะไรเงี้ยพอมาอยู่แล้วมันก็ ยิ่งสนุกกันเข้าไปใหญ่อะไรยเงี้ยครับพอจบแคมป์ไปผมก็เลยคิดว่าผม,มอยากเป็นพี่เลี้ยงเพราะผมเป็คนรู้สึกว่าผมน่าผม,ผมน่าจะทาได้ในสิ่งนี้คือจนมาถึงจ uh, ูวีนัมเบอร์วันแคมป์รุ่นที่10ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงพิเศษครับผมก็เลยลองสมัครดูครับแล้วอยู่ดีๆผมก็ได้ก็เลยได้เป็นพี่เลี้ยงแคมป์ตั้งแต่แคมป์สิจนเนี้ยปัจจุบันจนถึง28แล้วมันก็เลยไม่ขาดจะแคมป์เลยครับก็18แแคมป์แล้วครับ มันมีความสุขเวลาที่ได้เห็นน้องๆแบบมีความสุขไปด้วยกิจกรรมต่างๆหรือว่าเวลามาเป็นพี่เลี้ยงอ่ะผมก็ไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้งการมาเจอเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันทําให้ผมรู้สึกว่ามันฮิวตัวเองได้มากขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับเป้าหมายของของผม,มครับคือผมอยากให้น้องๆทุกนวันทุกๆแคมป์นะครับประสบความสําเร็จหลังจาก จบแคมไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็มีหลายๆคนนะครับที่จบออกไปแล้วก็ประสบความสำเร็จ ต้องขอบคุณอ,องค์ประธานนะครับของโครงการทูบีนอมวันครับ <im itation> ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะครับที่ประธานโครงการดีๆแบบนี้ให้กับเยาวชนไทยนะครับเ <im itation> หมือนโครงการทูบีนอมวันเป็นจิตยึดเนยวให้เยาวชนได้ได้ทําในสิ่งที่ตัวเองชอบได้ทําที่ในสิ่งที่ตัวเองรักทําให้เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ทำทูบีอะครับใครบอกไม่เหนื่อยไม่จริงครับเหนื่อยมันเหนื่อยจริง,รงๆมันเหนื่อยมากครับาการทำทูบีอะครับแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขครับถึงมันจะเหนื่อยขนาดไหนอะครับคือคนทูบีก็คือสู้กันสุดๆจริงๆครับเพื่อโครงการนี้อะไรเงี้ยครับเพราะเรามองเห็นถึงผลประโยชน์แก่เยาวชนของของไทยครับ